สวัสดีค่ะ มาดูปลากัดโกลด์ดราก้อนที่สั่งซื้อผ่านลาซาด้ากันค่ะ ราคาเต็ม 96 บาท หากส่วนลดแล้วเหลือ 36 บาทค่ะ
Oh no!
นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลากัด เอ๊ะ ปลากัดหาย ขอแกะถุงปลากัดก่อนนะคะ ปลากัดจะรอดไหมนะ นอนนิ่งเชียวเลยค่ะ ปลากัดโผล่หน้าออกมา ปลากัดของเรารอดแล้วค่ะ พักปลากัดในน้ำที่เตรียมไว้ 30 นาที
Okay.
ครบกำหนดก็ปล่อยปลาลงโหลได้เลยค่ะ ปลากัดตอนนี้ก็จะทำหน้ามึนงง กำลังปรับตัวนั่นเองค่ะ ปลากัดโกลด์ดราก้อน แปลเป็นไทยก็คือ ปลากัดมังกรทอง ชื่อดูดีและดูเท่มากเลยค่ะ อายุปลาก็ประมาณ 4 เดือน แข็งแรงสมบูรณ์ ดุเก่ง พองไว ตื่นตัวดีอยู่ตลอดเวลา ส่วนหัวและเกล็ดตามลำตัวจะดูหนามันวาวเคลือบเป็นสีขาว บริเวณส่วนนอกครีบหางครีบหลังตะเกียบชายน้ำจะเป็นสีทอง
Oh no!
โดยเฉพาะที่หางที่ใหญ่จะสวยสะดุดตาดูโดดเด่นมาก สำหรับปลากัดตัวนี้สีทองดูอ่อนๆ ยังไม่เข้มมากเท่าไหร่ค่ะ ปลากัดอาจจะยังเด็กอยู่ ถ้าอายุเยอะกว่านี้สีทองก็น่าจะไหลเข้าดูเข้มขึ้น แต่สีที่ได้มาก็ถือว่าสวยงามประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ที่สำคัญต้องเลี้ยงอย่างไรให้รอด อยู่กับเราไปนานๆ ปลากัดโกลด์ดราก้อน เป็นปลากัดรูปทรงดี เครื่องใหญ่ เรียกจุดสนใจได้ดี ประดับในโหลปลาได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ โหลปลาที่ใช้อยู่ก็จะเป็นขนาด 6x4x8 นิ้วขนาดกำลังดี
Okay.
ใส่เฟิร์นก้านดำ หรือจะเป็นพืชน้ำชนิดอื่นก็ดูเหมาะลงตัว โหลปลาที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ปลากัดว่ายน้ำไปมาได้อย่างอิสระ สนุกสนานร่าเริง มีความสุขกับการเลี้ยงปลากัดกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้จากช่อง JANKO Diary ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ